ยี่สิบสี่ชั่วโมงข่าว เก้าหนึ่ง
เวลาตอนนี้ตีห้ากับอีกหกนาทีกับเช้าวันใหม่วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะคุณฟังคะวันศุกร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับเช้าวันใหม่วันนี้สวัสดีค่ะอุณหภูมิต้อนรับเช้าวันนี้ที่กรุงเทพ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียสความชื้นสัมผัส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั่วโมงนี้ยังไม่พบกลุ่มฝนในเขตพื้นที่กรุงเทพนะคะมาที่ไลฟ์สด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าวในรอบวันก็จะเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะเป็นเรื่องของเหตุฟ้าผ่าที่จังหวัดเพชรบูรณ์ทำให้วัวในคอกเนี่ยตายไปเก้าตัวนะคะนะเมื่อเช้าวันวานนี้ค่ะทางด้านนางสาวคำพันธ์คำศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาสนุนพร้อมด้วยนายชาตรีคุ้มสิงสรรซึ่งเป็นเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอาวุโสแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนตำบลนาสนุนปศุสัตว์อำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทั้งหมดนี้ก็ลงพื้นที่ในการตรวจสอบนะคะเนื่องจากว่ามีเหตุฟ้าผ่าวัวตายในเขตพื้นที่ของหมู่สองตำบลนาสนุนอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะโดยเมื่อวานนี้เนี่ยเกิดฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีฝนตกหนักในพื้นที่ของตำบลนาสนุนทำให้เกิดฟ้าผ่าตรงบริเวณจุดที่ชาวบ้านเขาเอาวัวไปเลี้ยงในคอกกลางทุ่งนาที่หมู่สองตำบลนาสนุนอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์จากการตรวจสอบก็พบว่ามีวัวที่ถูกฟ้าผ่าตายจำนวนเก้าตัวด้วยกันค่ะแต่ด้านเจ้าหน้าที่ก็เร่งประสานงานให้ความช่วยเหลือตามระเบียบต่อไป จากนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในเขตพื้นที่นะคะให้ระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองโดยขณะที่ฝนตกลมกระโชกแรงก็ให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะห้ามอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่และสิ่งปลูกสร้างรวมถึงป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงด้วยและไม่ควรที่จะสวมใส่โลหะหลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์มือถือขณะที่กำลังเกิดพายุฝนฟ้าคะนองรวมถึงให้ติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ เรามาเติมกันที่กรมประพฤติก็มีการสรุปนะคะเมาขับนำโด่งห้าวันหกวันเนี่ยค่ะนะมีคดีทั้งสิ้น ห้าพันห้า คดีพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลอธิบดีกรมคุมประพฤติท่านก็เน้นย้ำนะคะให้ผู้ที่ถูกคุมประพฤติในคดีที่เกี่ยวข้องกับพรบจราจรทางบกอย่างเช่นการขับรถในขณะที่เมาสุราขับรถขณะที่มีสารเสพติดขับรถโดยประมาทและขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดกำหนดนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของความปลอดภัยบนท้องถนนโดยให้เข้ามามีส่วนร่วมนะคะในการเฝ้าระวังและป้องกันอุบัติเหตุสังเกตพฤติกรรมการขับขี่ของประชาชนที่ ผ่านกล้องวงจรปิดหรือ ซี ซี ที วี แบบเรียลไทม์เพื่อเฝ้าระวังพฤติกรรมเสี่ยงและแจ้งเตือนเหตุการณ์ที่อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุอย่างทันท่วงทีซึ่งมาตรการดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของแนวทางเชิงป้องกันที่กรมคุมประพฤติขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อแก้ไขพฤติกรรมของผู้กระทำความผิดและลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างยั่งยืนโดยเน้นให้มีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนค่ะในการที่จะร่วมกันสร้างวัฒนธรรมของการขับขี่อย่างปลอดภัยจากการดำเนินมาตรการควบคุมเข้มข้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรากฏว่าศาลมีคำสั่งคุมความประพฤติ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง คดีแบ่งเป็นขับรถขณะเมาสุรา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ คดีติดอุปกรณ์ อี เอ็ม หนึ่ง สิบสอง รายนะคะแล้วก็ขับรถซิ่งเนี่ยหนึ่งคดีขับเสพ ห้าสิบหก คดีค่ะโดยยอดคดีสะสมในช่วงควบคุมเข้มข้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก เมษายนรวมทั้งสิ้นเนี่ย ห้าพันสองร้อยยี่สิบแปด คดีติดอุปกรณ์ อี เอ็ม รวม สามสิบเจ็ด รายจังหวัดที่มีคดีเมาขับสูงสุด สาม อันดับแรกก็ได้แก่กรุงเทพมหานคร สามร้อยแปดสิบสอง คดีรองลงมาก็เป็นสมุทรปราการ สามร้อยหก คดีและนนทบุรี สองร้อยเก้าสิบสอง คดีค่ะ มาต่อที่สปท.ก็สรุปอุบัติเหตุทางถนน หก วันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง เสียชีวิต สองร้อย รายที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แถลงข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยสรุปอุบัติเหตุทางถนนสะสมในช่วง หก วันของการรณรงค์นะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนถึง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุรวม หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครั้งค่ะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บรวม หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง คน มีผู้เสียชีวิตรวม สองร้อย ราย จังหวัดที่ไม่มีผู้เสียชีวิตเลย มี สิบห้า จังหวัดค่ะ และจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสะสมสูงสุดได้แก่จังหวัดพัทลุง ห้าสิบสอง ครั้ง จังหวัดที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บสะสมสูงสุดได้แก่จังหวัดลำปาง ห้าสิบหก คน และจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุดได้แก่จังหวัดกรุงเทพ สิบหก ราย เรามาที่ จังหวัดตรังกันนะคะ มีเหตุพ่อเฒ่าพลัดตกบ่อน้ำหลังบ้านเสียชีวิตทางด้านสภ.ห้วยยอดได้รับแจ้งว่ามีคนพลัดตกบ่อน้ำเสียชีวิตที่หมู่ห้าบ้านทุ่งยางงามตำบลบางดีอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังหลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะคะก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตตกลงไปในบ่อน้ำลึกประมาณสี่เมตรทราบชื่อต่อมาก็คือนายสมจิตอายุเจ็ดสิบสี่ปีค่ะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ช่วยนำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากบ่อรวมทั้งทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจและแพทย์เวรก็ทำการชันสูตรเบื้องต้นส่วนทางญาติญาติของผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุของการเสียชีวิตนะคะทางเจ้าหน้าที่ก็เลยมอบร่างของผู้เสียชีวิตให้กับญาติไปประกอบพิธีทางศาสนากันต่อไป เดี๋ยวเราไปที่บขส.นะคะทางบขส.ก็สรุปยอดการเดินทางในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แปดวันเนี่ยมีผู้เดินทางเกือบหนึ่งล้านคนค่ะนายชัชวาล พรอมรธรรมกรรมการรักษาการแทนกรรมการผู้จัดการใหญ่บขส.ท่านก็สรุปข้อมูลการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบหก เมษายนรวมทั้งหมดเนี่ยแปดวันด้วยกันนะคะก็ปรากฏว่ามีประชาชนเดินทางทั้งเที่ยวไปแล้วก็เที่ยวกลับเนี่ยจำนวน เก้าแสนเก้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบหก คน โดยรถโดยสารเนี่ยก็มีทั้งรถบขส.และก็รถร่วมค่ะจำนวนทั้งหมด ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เที่ยวแบ่งเป็นเที่ยวไปจำนวน ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบสอง คน โดยใช้รถโดยสารรถของบขส.และรถร่วมจำนวน สองหมื่นแปดพันสองร้อยแปดสิบสี่ เที่ยวนะคะและเที่ยวกลับจำนวน สี่แสนห้าหมื่นหกพัน คนค่ะก็จะเป็นรถบขส.และรถร่วมเช่นเดียวกันจำนวน สองหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบเก้า เที่ยวนะคะโดยประชาชนที่เดินทางไปยังจังหวัดทางด้านภาคอีสานเนี่ยมากที่สุดรองลงมาก็เป็นภาคเหนือและภาคใต้ตามลำดับค่ะทั้งนี้จากข้อมูลในการเดินทางเที่ยวไปเนี่ยพบว่าในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีประชาชนเดินทางออกจากกรุงเทพมหานครสูงสุดนะคะจำนวน หนึ่งแสนหกพันสามร้อยสามสิบเจ็ด คนโดยใช้รถของบขส.และรถร่วมจำนวน สี่พันสองร้อยสิบสี่ เที่ยว และนอกจากนี้ในวันพุธที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีประชาชนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพสูงสุดค่ะจำนวน แปดหมื่นหนึ่งพันสิบสี่ คนโดยเป็นรถบขส.และรถร่วมจำนวน เจ็ดพันสี่ร้อยสิบสี่ เที่ยวสำหรับข้อมูลการเดินทางของเมื่อวันวานนี้นะคะก็คือวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมามีประชาชนเดินทางโดยรถโดยสารเที่ยวไปและเที่ยวกลับรวมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่นหกร้อยสี่สิบ คนเป็นรถของบขส.และรถร่วมจำนวน เจ็ดพันสี่ร้อยสิบสี่ เที่ยวก็แบ่งเป็นเที่ยวกลับทั้งหมดเนี่ย แปดหมื่นหนึ่งพันสิบสี่ คนค่ะโดยเป็นรถบขส.และรถร่วมเช่นเดียวกันจำนวน สามพันแปดร้อยเก้าสิบ เที่ยวเที่ยวไป สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบหก คนใช้รถโดยสารของบขส.และรถร่วมจำนวน สามพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เที่ยวนะคะมาดูกันอีกเรื่องหนึ่งค่ะนายกไทยและมาเลเซียก็จับมือรองรับมาตรการภาษีระดับสูงของสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีการเดินหน้าเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างสะพานโกลกแห่งที่สองตอกย้ำความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ให้การต้อนรับดาโตเซรีอันบาอิบราฮิมนะคะซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียค่ะในโอกาสที่มาเยือนประเทศไทยเพื่อเจรจาการทำงานรวมถึงมีการหารือในเรื่องของการติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับความร่วมมือระหว่างไทยกับมาเลเซียในการนี้นะคะนายกรัฐมนตรีก็มีความยินดีนะที่ไทยและมาเลเซียสามารถที่จะลงนามในข้อตกลงการสร้างสะพานคู่ขนานข้ามแม่น้ำโกลกโดยจะเป็นโครงการที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการขนส่งข้ามแดนรวมถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจและการค้าบริเวณชายแดนไทยมาเลเซียด้วยค่ะทั้งนี้ยังได้เห็นพ้องต้องกันเกี่ยวกับเรื่องที่จะมีการร่วมมือกันเพื่อที่จะช่วยเหลือกับนะประเทศเมียนมานะคะในการจัดการกับทรัพยากรนะในเรื่องของภัยพิบัตินะจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวและยังมีการเน้นย้ำถึงความสำคัญและการมีปฏิสัมพันธ์กับเมียนมาโดยเชื่อว่าการมีส่วนร่วมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็จะนำไปสู่การพัฒนาการเชิงบวกในเมียนมาที่สอดคล้องและฉันทามติห้าข้อของอาเซียนสำหรับประเด็นจังหวัดทางด้านชายแดนภาคใต้ของไทยซึ่งผู้นำทั้งสองฝ่ายก็เห็นพ้องต้องกันนะคะในเรื่องของการยุติการใช้การกระทำที่รุนแรงและส่งเสริมให้มีการจัดการพบปะหารือระหว่างเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทยและของกลุ่มที่เห็นต่างในเบื้องต้นค่ะโดยนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันที่จะเดินหน้ากระบวนการในการพูดคุยเพื่อสันติสุขต่อไป พร้อมกับกล่าวชื่นชมมาเลเซียซึ่งมีบทบาทในการความเป็นผู้นำนะคะในองค์การความร่วมมืออิสลามโดยโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีไทยและมาเลเซียก็ยังมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายภาษีของสหรัฐอเมริกาซึ่งทั้งสองฝ่ายก็เห็นพ้องค่ะถึงความจำเป็นในการดำเนินการในระดับประเทศและการยกระดับความร่วมมือในระดับภูมิภาคโดยหวังว่าประเทศในอาเซียนเนี่ยจะร่วมกันผลักดันในกรอบของอาเซียนเพื่อที่จะหาทางออกที่เป็นประโยชน์กับทุกๆประเทศต่อไป เราเติมเรื่องของผบตรกันต่อค่ะทางด้านผบตรก็สั่งดำเนินคดีทุกข้อหากับชายที่ขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไปชนรถกระบะแม้ว่าจะเป็นลูกหลานนักการเมืองดังก็ไม่มีการละเว้นนะคะพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของกรณีที่โลกโซเชียลเนี่ยได้แชร์คลิปเหตุการณ์รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ป้ายแดงขับปาดหน้ารถกระบะก่อนที่รถกระบะจะเสียหลักพุ่งชนขอบทางบนถนนมอเตอร์เวย์ช่วงทางออกรังสิตนครนายกก็ส่งผลให้คนขับรถกระบะซึ่งเป็นชายสูงอายุได้รับบาดเจ็บค่ะซี่โครงหักต้องเข้ารักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู ในขณะที่ผู้โดยสารหญิงที่มาด้วยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วก็มีการแชร์ในโลกโซเชียลท่ามกลางกระแสวิจารณ์อย่างรุนแรงโดยผู้ขับขี่รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู มีรายงานว่าเป็นผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลหรือสธ.แล้วก็ยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับนักการเมืองท้องถิ่นชื่อดังอีกด้วยทางด้านผบตรนะก็พูดถึงกรณีนี้นะคะท่านก็บอกว่าได้ดูคลิปเหตุการณ์ที่เผยแพร่ในโซเชียลแล้วแล้วก็เห็นพฤติกรรมของผู้ขับขี่รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู คันนี้เนี่ยแหละค่ะว่านะเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจไม่สมควรจะเกิดขึ้นในสังคมไทยถ้ารถคันนี้นะคะนะคันที่เสียหายเนี่ยค่ะก็คือรถกระบะเนี่ยมีเด็กเล็กอยู่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นพฤติกรรมเช่นนี้เนี่ยในคือคงอยู่ในสังคมนี้ได้ยากมากๆท่านยังบอกอีกด้วยนะคะว่าช่วงก่อนสงกรานต์ที่ผ่านมาท่านก็เคยฝากเอาไว้แล้วว่าให้ประชาชนเนี่ยให้มีสติให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันและกันในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สังคมรับไม่ได้ค่ะต้องดำเนินคดีทุกข้อหาที่เกี่ยวข้องอย่างเด็ดขาด ท่านยังพูดถึงผู้ที่กระทำความผิดนี้ด้วยนะคะว่าไม่เพียงแต่ทำผิดกฎหมายแต่ยังได้แสดงออกถึงความไร้จิตสำนึกโดยเฉพาะการอวดอ้างความสัมพันธ์กับนักการเมืองชื่อดังในพื้นที่เพื่อหวังที่จะให้ตนเองเนี่ยดูมีอิทธิพลผู้กระทำความผิดยังไม่สำนึกผิดยังแอบอ้างโอ้อวดไปทั่วแสดงให้เห็นว่าไม่มีวุฒิภาวะ และจิตสำนึกที่ดีเลยทุกคนต้องอยู่ใต้กฎหมายพร้อมกับย้ำว่าการบังคับใช้กฎหมายต้องเป็นธรรมและเท่าเทียมไม่มีข้อยกเว้นสำหรับผู้ที่มีชื่อเสียงหรือมีสายสัมพันธ์ทางด้านการเมือง อีกเรื่องหนึ่งนะคะสปก.พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลเหตุอาคารสตงถล่มตำรวจก็ยืนยันเดินหน้าตรวจพิสูจน์ศพเร่งคืนร่างให้กับญาติโดยเร็วที่ศูนย์ปฏิบัติการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรณีอาคารสตงถล่มจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจพลตำรวจตรีวานีอัศวุฒิมังกุลแต่ท่านก็ในฐานะโฆษกสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจนะคะพร้อมด้วยพลตำรวจตรีวิรุฬห์สุภสิงห์สิริปรีชาร่วมกันแถลงข่าวนะคะในเรื่องของการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเพื่อพิสูจน์ยืนยันตัวตนว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครและได้ส่งคืนศพให้กับญาติไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนากันต่อไปจากเหตุการณ์อาคารสตงถล่มค่ะ ที่ศูนย์ปฏิบัติการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ดำเนินการตามกระบวนการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลนะคะโดยมีการเก็บข้อมูลผู้สูญหายและ ดี เอ็น เอ จากญาติจำนวน เก้าสิบเจ็ด รายเพื่อใช้ในการเปรียบเทียบกับศพที่ส่งมายังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจโดยการตรวจเปรียบเทียบยืนยันได้แก่ลายพิมพ์นิ้วมือข้อมูลทันตข้อมูลทันตกรรมนะคะแล้วก็ยังมี ดี เอ็น เอ รวมถึงข้อมูลทางด้านกายภาพตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมจนถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีศพและชิ้นส่วนศพที่เข้าสู่ระบบโดยแบ่งเป็นศพจำนวน สี่สิบเอ็ด รายและชิ้นส่วนศพจำนวน เก้าสิบหก ชิ้นค่ะซึ่งข้อมูลผู้เสียชีวิตที่เข้าสู่กระบวนการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลแล้วจำนวน สี่สิบสอง รายและชิ้นส่วนศพจำนวนมากสามารถตรวจพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลยืนยันว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครจำนวน สามสิบสาม รายนะคะก็แบ่งเป็นคนไทย ยี่สิบสอง รายเมียนมา สิบ รายและกัมพูชาอีกหนึ่งรายค่ะซึ่งแจ้งญาติมารับศพแล้วซึ่งศพที่ส่งเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลในเบื้องต้นเนี่ยก็สามารถที่จะทราบว่าเป็นใครนะแต่รอผลตรวจพิสูจน์ชิ้นส่วนศพนะคะเพื่อประกอบร่างให้สมบูรณ์ที่สุดก่อนก่อนที่จะส่งคืนแก่ญาติซึ่งการตรวจพิสูจน์โดยการใช้ ดี เอ็น เอ ร่วมกับ ลายพิมพ์นิ้วมือค่ะซึ่งที่เป็นชิ้นส่วนก็จะนำ ดี เอ็น เอ มารวมแต่ละชิ้นให้เป็นตัวบุคคลซึ่งเวลาก็ผ่านไปนานแล้วนะคะก็ต้องใช้กระดูกในการหา ดี เอ็น เอ อาจจะใช้เวลาเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง วันก่อนที่จะนำข้อมูลของทางครอบครัวมาเปรียบเทียบต่อไป ส่วนทางรอง ผบชน.ก็เผยถึงความคืบหน้านะคะเกี่ยวกับเรื่องของอาคารสตง.ถล่มเรียกสอบปากคำไปแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปากค่ะพลตำรวจตรีนพสินธุ์พูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เรียกประชุมคณะพนักงานสืบสวนคดีอาคารสตง.ถล่มภายหลังจากที่มีการเข้าไปเก็บหลักฐานทั้งเหล็กเส้นปูนและวัตถุพยานอื่นๆที่เกี่ยวข้องรวมถึงการสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องในคดีค่ะพร้อมกับความคืบหน้าทางคดีนี้นะคะว่าขณะนี้เนี่ยทางนิติเวชก็มีการยืนยันศพผู้เสียชีวิตไปแล้วสี่สิบสองรายส่วนชิ้นส่วนด้านบนและท่อนล่างสองรายและมีผู้สูญหายอีกห้าสิบรายเนี่ยนะคะนะจากการสอบปากคำขณะนี้สอบปากคำไปแล้วก็แบ่งเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บเจ็ดรายประจักษ์พยานห้าสิบห้ารายญาติผู้เสียชีวิตยี่สิบหกรายและผู้เกี่ยวข้องรวมทั้งนะผู้แทนผู้ว่าจ้างก็คือสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.และผู้แทนคู่สัญญารับจ้างออกแบบผู้แทนคู่สัญญารับจ้างงานก่อสร้างผู้แทนคู่สัญญารับจ้างควบคุมงานรวมถึงผู้ตรวจรับวัสดุของสตง.และเจ้าหน้าที่กรมโยธาธิการและผังเมืองรวมทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเก้าปากทำให้ตอนนี้เนี่ยสอบปากคำไปแล้วหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปากแต่การสอบปากคำก็ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะส่วนการเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุพนักงานสอบสวนได้ร่วมกับทางกองพิสูจน์หลักฐานกรมโยธาธิการและผังเมืองรวมทั้ง ดี เอส ไอ ค่ะเข้าไปเก็บหลักฐานหน้างานและวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างเหล็กเส้นหนึ่งร้อยเก้าสิบสามชิ้นคอนกรีตสามสิบหกรายการโดยได้ส่งให้ทำการตรวจสอบไปแล้วและขณะนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการสอบปากคำรวมถึงขณะนี้พนักงานสอบสวนก็ได้ออกหมายเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งในเรื่องของการออกแบบการรับเหมาก่อสร้างการควบคุมงานและผู้ที่เกี่ยวข้องในการลงนามลายเซ็นในการออกแบบด้วยนะคะให้เข้ามาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนซึ่งก็อยู่ระหว่างการประสานงานซึ่งผู้ออกแบบและผู้ควบคุมขณะนี้เนี่ยก็เริ่มทยอยเข้ามาให้ปากคำแล้วค่ะโดยผู้ออกแบบของทั้งสองบริษัทเข้ามาให้ปากคำและสามรายยังขาดอีกสองรายทั้งหมดคือยี่สิบสี่ชั่วโมงข่าวในรอบวันนะคะขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ได้รับจาก Facebook YouTube นะคะแล้วก็มี TikTok ด้วยนะคะสำหรับเช้าวันนี้ทางด้านหน้าจอ Facebook ของเราก็จะมีของปู่ผาดเพชรศรีช่วงมีคุณวิชุดามีหนุ่มเหนือแล้วก็ยังมีคุณเลิศพันธ์พิมาลัยด้วยขอบคุณนะคะทักทายกันทุกเช้าเลยส่วนของหน้าจอ YouTube ตอนนี้นะคะก็จะมีของ คุณ คุณปิ่นชัยมียิ้มค่ะคุณณภพรคุณ เอ่ออนบคุณเบียร์นะคะแล้วก็ยังมีนะคุณพรามณีมียิ้มด้วยนะคะสวัสดีตอนเช้ากับทุกท่านเลยคุณสุวัฒน์นะขอให้ทุกคนขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขอยู่ที่ยะลา ยี่สิบห้า องศาเช้านี้ค่ะคุณก้องสวัสดีคุณสุบินอินทเสนด้วยคุณอรวรรณกาดีโรจน์สวัสดีแล้วมาส่งกลับบ้าน ป๋าซบจัดให้นะคะส่งเป็นสติกเกอร์มาให้กำนันสุรพลบุญยศักดิ์ค่ะนะก็รายงานอุณหภูมิที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะคะบอกว่าเช้าวันนี้ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสกำนันบอกว่านะที่สปท.อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยรายงานสถิติการเกิดอุบัติเหตุหน่อยครับนะช่วงควบคุมเข้มข้นเจ็ดวันนะไม่มีผู้เสียชีวิตครับนะขอบคุณกำนันด้วยนะคะก็หมดแค่นี้แล้วล่ะค่ะสำหรับทุกๆข้อความแล้วก็หมดเวลาแล้วด้วยนะพรุ่งนี้เช้ามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงข่าว เก้าหนึ่ง
สวพ เก้าหนึ่ง เราพึ่งได้